โอ้ยฉันได้สร้างชุดเกราะขึ้นมา เพื่อจัดการเจ้าพวก Atomic สุดท้ายเหลือให้พ่อ พอ Atomic อาจจะมีพ่อด้วยก็ได้ Atomic อาจจะมีพ่อ โอ้ย ขอถอดก่อนแล้วกัน
อย่างน้อย ที่มันชิงผ้าลายยางผืนนั้นไป
เอา บ่วงมาดิโอ้ย
จ้างวานมันมา และเกี่ยวเนื่องยังไงกับกัปปิตัน
โอ้ถอดหัวก่อนร้อน
โอ้ย ฉัน มาแล้วว่าคุณเห็นว่าผมมาพร้อมกับร่างที่เละมาก
เฮ้ย
เมื่อกี้ฉันไปต่อสู้กับพ่อ Atomic มา
เฮ้ยนายจิมมี่เหรอ
ใช่ฉันไปต่อสู้กับไอ้ Atomic มา
นายตายไปแล้วนี่แล้วนายมาได้ไงอ่ะ
เจ้าพูดได้
อ๋อเพราะว่าฉัน เกิดใหม่สิเพราะกันล่างอย่างเงี้ย
เกิดใหม่เพื่อ เทวดาน่าจะบอกว่า นายอยากจะกลับไปอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยากจะไปเกิดใหม่เป็นเด็กเหมือน เดิม
ฉันอยากจะมาได้แหละฉันก็เลยยอมจ่าย1 ล้านบาทให้เนี่ย
โอ้ย ชุดเกราะของเรา ฉันจำได้มันมีอุปสรรคหนึ่งอะ Atomic อะพ่อมันมีพ่อ Atomic ด้วยไหม
มันใช่ดิฉันไปต่อสู้กับพ่อ Atomic มาเมื่อกี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่ฉันก็เลยเละไปหน่อยฉันไม่บอกนายเนี่ย
งั้นนายไปพักก่อนเถอะ
เป็นไรที่ต่อสู้เวลาที่เละอย่างเงี้ย แต่ยังไงฉันต้องต่อสู้ได้
ความจะไม่หมอฝึกซ้อนดีกว่า
โอเค
มีอาวุธแค่นี้แหละ
รอให้นาง
รอ
เพราะอาวุธพังไปหมดแล้ว
งั้นนายก็ไปพักก่อนเถอะ
โดนพ่อ Atomic
งั้นนาย
พ่อ Atomic จัดเละมาเลย
งั้นนายก็ไปพักก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะไปสู้กับมันเองหรือว่านายจะตามมาช่วยหรือว่านายจะตามมาก็ได้แล้วบอกทางว่าไปทางไหน
พลังเยอะ
แล้วทางนั้นสามารถไป มันสามารถไปได้ง่ายง่ายไหม หรือว่าถ้าเราบินไปอาจตกหลุมอากาศก็ได้
ได้อยู่
ถ้าเราไปทางอุปสรรคของ พ่อ Atomic อะเรา ฉันคิดว่ามันมีทางตกหลุมอากาศได้
ถ้าอยากรู้ว่าไอ้จัน
แต่ฉันยังบินได้อยู่นะ
อันใดกับแม่หญิงบ้าง
เพราะว่า
ไหวแหละ
เพราะถ้าเราไปที่นั่นมันอาจตกหลุมอากาศเราต้องใช้รถไปใช่ไหม
ไม่ได้พูดอะไรมาก
งั้นเราก็รีบเอาชุดเกราะไปเก็บงั้นเราก็รีบ
ใช่ดีกว่า แล้วก็ไปแล้วก็
ไปก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรแล้วก็บุกไปเลยสิ
พลังวาร์ป เท่าที่จำได้นะมาทางนี้ใช่ไหม
ฉันก็ไปฉันก็ ฉัน ฉันว่าฉัน รู้พิกัดเขาอยู่นะ
อ๋อ
ฉันเคยรู้จักเขามาก่อนล่ะอยากรู้ไหมว่าเขาคือใคร
ไม่รู้สิ
เขาเมื่อก่อนนะเขาคือเพื่อนเมื่อก่อนนะเขาคือเพื่อนของฉันเองแหละ
อยู่ดีๆ อ้าว
แต่ตอนเนี้ยอยู่อยู่พวกเราก็ไม่อยู่ๆพวกเราก็ทะเลาะกันอะไรทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อฉันก็จำได้เหมือนกันฉันก็เคยเป็นเพื่อนกับมัน
แต่ตอนเนี้ยฉันโดนมันหลอกหลอกเอาเงินฉันไปหมดเลย
โอ้โห
ฉันโดนหลอกมันฆ่าตายสิ
แค่นี้ต้องชำระ ไปนายมา นายจำได้นายมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ฉันจำได้แหละเพราะว่าตอนบ่ายเนี้ยพ่อ atomic เขาน่าจะเป็นประธานบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้แล้วแหละ
มันครองโลกของเราไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ครองโลกแต่ว่า มันจองรถมันจองพื้นที่ทุกที่ที่โลกมันอาศัยอยู่ล่ะ
สายังเนี่ย สายังฉันเคยขับมาแล้ว เพราะว่าฉันเคยเป็น
เดี๋ยวนะฉันช้าแล้ว ฉันดูหนังให้นะ
โอเค ถ้ามีอะไร เจออะไรบอกด้วยนะ
โอเค
ไป
ขับ ขับดีๆได้ล่ะเดี๋ยวฉันตกราง
จำได้ นายมาฝั่งนี้แล้วนายตกหลุมอากาศเหรอ นายบินมาแล้วนายตกหลุมอากาศเหรอ
ใช่ฉัน ตอนนั้นน่ะฉันโดน แล้วโดนเลยพ่อ atomic กระดิ่งจัดเข้าไปโอ้โหฉันเกาะแตกเลย
แล้วแรงดึงดูดมันดูดเกาะของนายลงไปเหรอ
ไม่มันเอามันดูดฉันมาแล้วมันก็ทุ่มฉันลงไปกับพื้นแล้วมันก็ต่อยฉันรัวจนเกาะขาดเกาะหลุดไปเลย
มันต่อย ต่อยกันอยู่แล้วลมข้างล่างมันดูดนายลงไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันต่อยทีเดียวเออ โล่ไม่ใช่ดิมันต่อยทีเดียวเกาะฉันหายหมดเลย
โอ้โห มันโหดขนาดนั้นไปไหนเนี่ย มันน่าจะแค้นพวกเราเพราะว่าเราผิดอะไร
แล้วจะทำไงล่ะ ฉันโดนมันจัดเข้าไปอ่ะโอ้โหสุดเลย
เรา โอ้ยพ่อแม่ฉันก็ตายไปแล้ว น้องสาวฉันก็เป็นโรคมะเร็ง ระยะสุดท้าย หมอบอกว่าเขาน่าจะหายภายในวัน ภายใน ภายในวันที่พรุ่งนี้น่าจะวันพรุ่งนี้ละมั้ง
แล้วสักพักหนึ่งก็โรงพยาบาลก็โทรมาหาคุณ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับโรงพยาบา
เออ ขอ
ลศิริราชใช่ไหมครับ
พยาบาลขอทำแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเออน้องสาวคุณได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ไม่ ผมต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอยู่คนเดียวใช่ไหม โอเคครับผมครับ
เออใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าอยากเจอพี่ชายอยากเจอพี่ชายแต่ว่าพี่ชายไม่มาสักทีนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าคุณไม่มาเยี่ยมในภายในวันสุดท้ายไงครับเขาก็เลยขาดใจตายก่อนนะคะ
เพราะว่าผมต้องไปสู้กับไอ้พวกโจรร้าย มันชื่อ Atomic มันชื่อ Atomic
เนี่ยฉัน รู้จักนะ แต่เออ
มันชื่
นายสามารถมาเยี่ยมมา
อ Atomic
เอาอย่างนี้นายสามารถมาเยี่ยมศพของน้องสาวนายได้นะ
ครับ
โอเค มีแค่นี้แหละ
ชนุ เอ๊ะแล้วเราจะขับมาทำไม เราทำไมไม่ใช้พลังวาร์ป
ใช่จริงด้วย ไม่เป็นไรขับไปก่อนเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย ดูหลังให้หน่อย เฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจมา เฮ้ย ตำรวจมา
โอ้ยเอ้ย วิ่งหนีแล้ว
ช่วยด้วยไอ้พ่อ Atomic มันเล่นงานเราแล้วมันเล่นงาน
เขาให้ขึ้นเปล่าไม่รู้อ่ะ
พ่อ Atomic มันเล่นงานเราแล้ว
สวัสดี
มัน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาทำเทียม
แม่ ไม่มีก็ไปที่นี่
โอเค เรารอดแล้ว รถไฟมารถไฟแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันฤดูฝนไงโอ้โหเขียนแค่ครึ่งเลย
เขาทำเทียม
เขาก็เป็นฤดูหนาว
มีสะพานกระจกด้วย
ไปกันเลย
เขาให้ขึ้นเปล่าไม่รู้อ่ะ
โอเค ไปกันเลย
ไม่มีคนเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามก่อนว่าเขาปิด
ไปกันเลย
นานแล้ว
อย่าให้ตกรางก็พอเฮ้ยอย่าให้ตกรางก็พอ
นะเดี๋ยวเราไปพากันก่อนไป
ถ้าเราตกรางเราใช้พลังเราวาร์ปเลยนะ
ไหนนะ
ถ้าเราตกรางเราใช้พลังวาร์ปเลยนะ
โอเค
พลังสายฟ้า ตกใช้พลังวาร์ป
แกะสลักจากหินนะครับภูเขาก้อนภูเขาลูกนี้แหละ
โอ้ไม่นะรถมันมา
สวยมากเลยครับ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ว้าพลังวาร์ปเราวาร์ปมาที่ฝั่งที่เมืองที่น้องเราถูกฝังเอาไว้ เราขึ้นรถไปกันเถอะ
นายพร้อมที่จะไปเยี่ยมหลุมศพน้องศพน้องสาวของนายหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปนี่ฉันมีรถของฉันอยู่ล่ะ
อ๋อนายเสกมาเหรอ
ใช่ฉันมีแค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ
ฉันมีรถหลายอย่างเลย
ขึ้นมาสิ
นี่มันรถส่งของนี่มันรถเดลิเวอรี่นี่
ขึ้นมาสิ ใช่แต่ฉันขออย่าขับอันนี้ไปก็ได้
โอ้โห นั่นไงสุสานโรงพยาบาลที่น้องฉันตาย แล้วนั่นก็สุสาน เฮ้ยหลุมศพไอร่า
นี่ก็บอกว่าเออ เพื่อนน้องนายเขาไปแล้วเขาไปดาวดวงใหม่แล้ว
เพื่อน เพื่อนน้องนายเข้าไปดาวดวงใหม่แล้วไอร่า
เพื่อนน้องเพื่อนเพื่อนน้องนะค่ะเพื่อนน้องนายเขาเป็นดาวดวงใหม่แล้วแหละ
เพื่อนน้องนายเขาเป็นไปดาวใหม่แล้วล่ะ
น้อง ขอแสดงความเสียใจกับนายด้วยนะ เดวิด
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรจิมมี่ ไอร่าพี่มีของขวัญมาให้ เห็น ไอร่าชอบกินน้ำปั่น เป็นน้ำสีม่วงๆ พี่ได้เอามาให้แล้วนะ
แต่นี่ท่านกลับให้คนของท่าน ทำอาหารประหลาดแจกจ่ายชาวบ้านอย่างนั้น
กินให้อร่อยนะไอร่า น้องพี่
ผมสั่งคนของผมให้
แล้วผมก็โผล่มาแล้วผมก็กระโดดแล้วผมก็โผล่มาแต่ว่าเป็นร่างวิญญาณ
ไอร่า
ว่านี่มันคืออะไรกัน
นั่นไอร่าใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ยืนจ้องมองคุณอยู่
อย่ามาจ้องสิฉันหลอนนะ พี่หลอนนะ
มียากิน
ผมก็ไม่พูดอะไรผมก็เดินกลับเดินหายไปในหญ้า
อาหารเนี่ย มันมีสรรพคุณเหมือน
เดินหายไปในพงหญ้าแต่ว่าศพยังอยู่
โอ้ย
คุณก็เห็นว่าวิญญาณของน้องวิญญาณของไอล่าได้ หายไปในพุ่มหญ้าไปแล้ว
แล้วอยู่ดีๆกลับมาอีกทีเดินมาหยิบน้ำ
ตำส้ม
สีม่วง
แล้วผมก็กลับมาพร้อมกับ มาหยิบน้ำ สีม่วงไป
แล้ว พอหยิบไปแล้วกินไปแล้วก็อร่อย
กายอย่างนั้นหรือ
คุณบอกว่าอร่อย
ไม่เห็นจะมีรสชาติ
อร่อยนะ
ไหนเองลองว่ามาสิว่า
เอาเสียงเล็กเอาเสียงเล็กๆเอาเสียงเล็ก
อร่อยนะ
ๆแล้วก็หายไป
ก็มอง แล้วผมแต่ก่อนที่ผมจะหายผมก็มองคุณ
ผมก็เลยจะวิ่งเข้าไปกอดแต่ผมก็เผลอตก
แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าผมหายไป ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าหายไปแล้ว
บายบายนะไอล่าน้องพี่
ตั้งแต่ที่นางพลามาทั้งหมด
แต่ว่าน้องของนายเขาไปดีแล้วแหละ
ไปดีแล้วล่ะเรารีบไปแก้แค้นให้น้องสาวของฉันกันเถอะ
เคย เรา
เราจะทำ
จะไปใส่หุ่นยนต์กันไหม
เออได้แต่นายควรไปพักผ่อนก่อนนะเพราะว่ามันอันตรายเกินไปน่ะ
ช่วยแม่นี่แจกอาหาร
เพราะเถอะนะเผื่อนายโดนควบคุมไปฉันไม่ช่วยนะ
เดี๋ยว
ชาวบ้านมีอาการเที่ยงวัน
นายจะไหวเหรอลุยเดี่ยวขนาดนั้นน่ะ
ได้สิ
ฉันรู้ข้อมูลของในโรงงานของพ่อ Atomic อยู่นะ
กับผมเองก็
ฮะ
ฉันรู้ข้อมูลของโรงงาน Atomic อยู่นะมันอ่ะจะมีลูกน้องโคตรเยอะเป็นพันล้านตัวมาเฝ้าประตูไว้อ่ะ
มากๆ
ถ้ามีคนกำลังจะเข้าไปอ่ะเขาจะจับมาแล้วก็จุดไฟเผายังเลือดเย็นเลยนะ
ไม่รู้ได้
ถ้ามันโดนไฟ มันเอาไฟเผาเหล็กฉันเท่าไหร่มันเหล็กฉันไม่พัง
มันอยากจับตัวคนแล้วก็เอามาคุณเมียมาหาเลยนะ
ฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์
ฉันสู้ไหวนะเพราะว่าฉันมีพลัง
นายแน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจ
แน่ใจแล้วก็ไป
เผื่อนาย
เดี๋ยวฉันจะไปพักฉันจะไปพักแล้ว
เผื่อนายโดนควบคุมฉันไม่ช่วยนะ
กินอีกเปล่ามาแล้วใส่ตู้เย็นแล้วนะเอาไว้กินพรุ่งนี้
ถ้านายโดนควบคุมมาฉันไม่ช่วยนะ ช่วยตัวเองก็พอ
ไปต้องเก็บไว้
วันหลังนายมีสติหน่อยสิถ้ามีอะไรมาเกาะอะไรนายก็ปัดซะ
ไม่น่าจะถึงตาย
ไปต้องเก็บไปตั้งกาว
เฮ้ยฉันเข้ามาในไหนฉันก็เข้ามาในโรงงานแล้ว ฉันขอโยนถังขยะเล่นสักหน่อยดีกว่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พ่อตอมิกเอ็งอยู่ไหน
นี่ไม่สมมติว่าคุณ สมมติว่าคุณเข้าฐานทัพแล้ว
เข้าฐานทัพแล้วเตรียมถังขยะรอไว้ก่อนเฮ้ย พ่อตอมิกใช่ไหม
สมมติว่าลูกน้องฝ่ายตัวมา
แกเป็นใคร
อันนี้ไม่สมมติว่านี่คือลูกน้อง
เฮ้ยลูกน้องออตอมิก
แต่สมมติลูกน้องของพ่อตอนนี้
ลูกน้องนายเหรอ
ใช่
โดนถังขยะฟาดไปสลบไป โอ๊ย มีดาบด้วยนะ
เห็นว่าลูกน้องคนนี้ก็มีฝีมืออยู่
เยอะ
เหงื่อแตกเหมือนที่ว่าเลย
เฮ้ยมีพลังดาบ เยอะ เรียบร้อย ดำน้ำเจ็ด
คุณน้าคะ แม่ผัว เป็นผู้หญิงจะวิ่งกระโดกกระเดกโบกเวกเยี่ยงนี้ไม่ได้
โอ้ย
ลืมตัวไปหน่อยค่ะ มีตัวอะไรหรือ บัวรู้แล้วค่ะ ว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ให้มีคุณค่ายังไง
อืม
เกียร์ก็เอาได้ โดยบัวจะช่วยงานคุณลุงหมอค่ะ
ลบ
ให้สมกับการอาศัย
อืม
ดีไหมคะ
โดนต่อยแล้วก็ล้มไปซะ
ควรจะกินอาหารเป็นยาไม่ใช่กินยาเป็นอาหาร
แล้วอยู่ดีๆพ่อ Atomic ก็มา ชื่ออะไรนะ
ไม่สมมติว่าคุณต้องจัดการลูกน้องก่อน
จัดการลูกน้องให้เสร็จก่อนดีกว่า ดำน้ำจนสลบไปสลบไปสลบไป แล้วพ่อ Atomic ก็มา
ว่าผมว่าลูกน้องสลบไป
อืม
ว่าคุณว่าน้องสลบไปแล้ว
โลเสร็จจนดิ ไปหาพ่อ Atomic ต่อดีกว่า
ไปที่ชายหาดนะ
อ๋อ Atomic ก็ไปไหนเนี่ย ฉันหาตามหาตั้งนานแล้วเนี่ย
ไปที่ชายหาดนะ
เตรียมตัว เฮ้ย พ่อ Atomic เปล่า เตรียมตัวถังขยะเลย เตรียมถังขยะไว้เลย ไอพ่อ Atomic โดนแน่
ไปก่อนไปก่อน
ไอพ่อ Atomic โดนแน่ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วหาไม่เจอ
ไม่ต้องกลัว ข้าไม่ทำอะไรพวกเองดอกส่งของมีค่ามา ปล่อยแหวนมา
แป๊บนึงอุ้ยกุฏิมา
อ๋อก็ตี อ๋อก็ตี
แล้วก็ฟินก็มา
เฮ้ย พ่อ Atomic ไปไหนแล้ว
แล้วเห็นพ่อต้องกำลังทำหลังทำหันหลังอยู่
การช่วยชีวิตครั้งนี้ถือเป็นบุญคุณมากนะ
เดี๋ยว
เราอยากจะตอบ
แล้วผมก็หันมา
ใช่
เออ เออ ไอพ่อ Atomic ทำไม
ก็มาแล้วสินะ
เออ
แต่ว่าเอ้ยผมพูดก่อนไหนฮะไหนสุด เดวิดมาก็มาแล้วสินะ
ทำไมแกไม่สั่งสอนลูกให้เป็นคนดีแบบนี้นะทำไมนายต้องสั่งสอนลูกให้เป็นคนชั่วแบบนี้
คุณป้าเรียกบัวเมีย
อ้าวก็ตามใจฉันสิฉันจะทำอะไรฉันก็ท
นาย พ่อ Atomic ครับ ผมเป็นเพื่อนกับ Atomic นะ
ไปหาผัว เองหาได้
ตอนนั้นผมเป็นเพื่อนกับ Atomic แล้ว Atomic ก็มาทะเลาะกับผม ผมผิดอะไร
แต่ว่าผู้ชายดี
ำสำหรับผมจับคุณใส่กับใส่ต้นไม้
โอ้ย โอ้ย
ไม่จับคุณใส่ต้นไม้ก่อน ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนี้ต้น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 นี้
ทำไมแกต้องมาทำฉัน
หาผู้ชายมาเป็นผัวให้เองแล้ว
ไม่
โอ้ย
อะไรฉันก็มันก็เรื่องของฉัน
แต่ทำบาปมันไม่ดีนะทำบาปมันไม่ดีนะ
นี่มันอะไรกันคะบัวไม่เก็ต
ถ้าตกนรกไปผมไม่ช่วยนะ เมียคุณไม่สงสารลูกคุณเลยเหรอ
ผัวไม่ดูแล แล้ว เจ้าบุญเนี่ยก็เป็นคนดีมี
ไอ
ผมว่า
ฝีมือเหมาะสมที่จะดูแลเอง
หรือว่าผมแบบ ทำอย่างเงี้ย
ทำตามที่ข้าบอกนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้ย
นี่นะใช่
คู่ให้เอง
ดีนะออกมาทันได้
เดี๋ยวค่ะใจเย็นค่ะ อยู่ๆจะให้บัวมาแต่งงานง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ
คุณมาทำอะไรทำไมต้องทำร้ายผมด้วย
เดี๋ยวก่อนเรื่องของพิธี
ลูก Atomic อะ Atomic ทำไมต้องทำร้ายผมผมผิดอะไร
พวกข้าจะจัดการให้เอง
ทำไมคุณต้องสั่งให้ลูกของคุณไปควบคุมจิมมี่ผมไม่ชอบนะ
ไม่สน
หรือเปล่าคะ เรื่องอย่างเงี้ย
ผมฆ่าไปแล้วรอบนึงแล้วเขาก็มาเกิดใหม่
ของหนูก่อนนะคะว่าอยากแต่งหรือเปล่า นี่ท่านไม่ถามอะไรเลยนะคะ แล้วอยู่ๆมาให้แต่งงานเนี่ยนะ
เบ้อ
มันไม่ได้นะคะ นั่งนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เองเนี่ยนะอาศัยบนเรือน
พลัง
บนเรือนข้า
เออ
ข้าก็ถือว่าเองเป็นคนของข้า เพราะฉะนั้น ข้าจะจัดการให้เองออกเรือนกับใคร ก็ต้องตามคำสั่ง
ว่าผมต่อยคุณดูคุณไม่มีทางที่จะสู้ ว่าผมต่อยคุณดูจนไม่มีทางที่จะสู้
โอ้ย
มาต่อยคุณขอต่อยคุณก่อนต่อยคุณหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าผมต่อย คุณไม่มีทางที่จะสู้
โอ้ยสู้ไม่ได้เลย
ก็เองเนี่ยแหละเป็นคนขอแม่บัวกับข้า
มาต่อยกันหมัดมาต่อยหมัดกันไหมล่ะ
ยกให้เองแล้ว
ไม่มีวันหรอกฉันขอใช้พลังก็พอ
มาใช้หมัดกันสิฉัน ยอมใช้หมัดแล้ว
ฉันไม่ยอมหรอก
ยังไงใช้หมัด
ฉันเก่งพลังมากกว่าฉันไม่เก่งหมัดนะ
ใช้หมัด ตาย
ฉันเก่งทั้งคู่ฉันแค่ล้อเล่น
ท่านเรียกเองไปทำอะไร ทำไมถึงได้
ต้นไม้โครม
แป๊บนึงขอ
ต้องเปิดร่างกติให้ได้
ไปโทรแบบกลุ่มไหม
เกิดอะไรขึ้น จู่ๆทำไมทำเรื่อง
โทรแบบกลุ่มได้ไหม
พ่อต้องมีแกต้องแพ้ฉันให้ได้ เยอะ โอ้ยเสียหลัก โอ้ย พอตามิก เฮ้ยลูกน้องพ่อตามิก โอ้ย
ฉันมาช่วยแล้ว ขอโทษขอโทษ แกเป็นใครกันเนี่ยทำไมมาจากที่ของคุณเนี่ย
เยอะ นายสู้กับฉันเมื่อกี้
ช่วยแล้ว
แก เยอะเยอะ โดนซ้ำไปอีกทีโดนซ้ำไปอีกที
เพอร์เพล
โอ้ย มันเล่นโหดจัง
โอ้ไม่นะ
ทำไมมันเล่นโหดจังเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันเชียวนะ
เยอะ
อย่ามายุ่งกับ
ฉันไม่สนพวก
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ย
เฮ้ยทำไมแกต้อง ฉันผิดอะไร
ปิน
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วโอ้ย
โอ้ยพ่อ
โอ้ย ตัวไหม้อย่างนี้ต้องเปิดร่างพลังอันติ
ฆ่าได้แล้ว
นี่ปรับจอเบาๆเลยแสง
ต้องเปิดร่างอันติใช่ไหม ถึงจะทำให้คุณตายได้ ไอ้พวกลูกน้องอะตอมิตายแล้วเถอะเย้
นี่ซื้อนี่มากินอีกแล้วเหรอ
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งอัดคลิปอยู่
ไม่ไหวแล้ว
จะเปิดร่าง
อินดี้แป๊บนึงขอถามก่อนใครเป็นตัวดีใครเป็นตัวร้าย แต่ผมก็เอาไม่ผมก็หลบทันแล้วผมก็ปัด
ผมจะ
ทันแล้วผมก็ยิงใส่ใครก็ได้
ควบคุมลูกน้องของพ่ออะตอมิกเรียบร้อย ไปจากการพ่ออะตอมิกซะ เยอะเผา เยอะ เผาไปซะ
อินดี้ เดี๋ยวเราจะโผล่มา เดี๋ยวเราจะโผล่
โอเคโอเค โอ้ย
เดี๋ยวเราจะโผล่มาตอน
โอเคโอ้ย
รู้ไหมว่าอะไรมันเกิดต่อ
ปานเพลิง
สนุกอะ จอมพล
พลังแมกมา เฮ้ยโทษทีโจมตีผิดคน เยอะ
โจมตีผมโจมตีคนปิงขอโทษ
พ่ออะตอมิกตายซะเถอะ
อะไรผมโจมตีคน
เย้ย ใช้ถังขยะปาแม่งเลยจังหวะนั่นแหละ
เอ้ยใครก็ได้พ่อจะไม่กระเฮือด้วย
ไม่มีใครช่วยเองทั้งนั้นหรอก
โอ้ย
โอ้ยจะติดพิษ
ไม่ไหวแล้วจะโจมตีใครก็ได้
เอาโจมตีใครไม่ได้เลยตอนนี้
นี่แหละ
ตายแล้วเถอะลูกน้องอะตอมิกตายแล้ว เรียบร้อย ตุยละ
อินดี้ผมเก็บเลยอ๋อแล้วเอาตัวนี้มานี่กล้วย ผมมาแล้ว
ทำละคร
ต่อยผมดิ ถ้า
เยอะ
ตัวดีเมื่อไหร่จะเข้าไปช่วยนี่ให้อีกรอบหนึ่ง
เยอะ เจ็ดไร
อีกรอบหนึ่ง
ทำอะไรข้าไม่มี ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะอินดี้เป็นตัวดีตัวร้ายนะ
ตัวดีตัวดี
โอเคเดี๋ยวถ้าอินดี้เจ็บเราจะ warp มาช่วยอินดี้นะ สมมติว่าผมแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโดน
จังหวะนั้นแหละรีบฆ่า
สลบไปเลย
เยอะ
ตัวผมอยู่ข้างหลังคุณ